ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มา โอ้โหไม่รอดฮะ
แบ็คเอาจริงๆอ่ะ
ไม่รอดผมต้องประกาศครับว่าผู้ชายคนนี้
โอ้
black out
โอ้โห
โอ้โหเอา
นะคะแต่ว่าถ้าถามหอมอ่ะเขาเป็นผู้ชายที่มีของครบมากนะคะ
ฮะ
ถ้าให้หอม list ในแบบผู้ชายที่มานะผู้ชายโสดคนนี้ติด1 ใน 3แน่นอนอ่ะ
เอาอย่างนี้หนุ่มโสดคุณไม่ต้องเสียใจหรือเป็นกังวลเลยนะฮะเพราะสุดท้ายเนี่ยนี่มันเป็นแค่เกมเท่านั้นและที่สำคัญก็คือว่าเวทีนี้เราว่ากันด้วยความบริสุทธิ์ใจว่ากันด้วย
ครับ
ค่ะ
ความจริงใจใช่ก็คือใช่ถ้ายังไม่ใช่ก็เปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้เจอใครที่อาจจะเหมาะสมกว่า
ใช่บนเวทีนี้อาจจะไม่มีผู้หญิงที่ชอบดม แต่หอมเชื่อว่าข้างนอกอาจจะยังมีอยู่ค่ะ
เอาอย่างนี้ปกติเนี่ยถ้า black out เนี่ยเราไม่ยืดเยื้อปกติ black out เนี่ยเราส่งกลับเลยแต่
โอ้ยแต่เขาจะไปแล้วเหรอ
ขอเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าหนุ่มโสดเขาไม่ได้แย่เลย
เขาดีมากอะ
เขาไม่ได้แย่เลยแต่อะไรบางอย่างนี่เป็นการ black out ที่เป็นประเด็นแน่นอนในโลกโซเชียลนะฮะเพราะนั้นลองถามดูคนที่ดับไฟมิ้นแน่นอนเรื่องความสูง
ใช่เพราะเขาไม่ชอบความสูงหนูสูงแค่ 150 เอง
ไหนมากับเฮียซิ
ป่าค่ะ
มาดู
ค่ะ
อันนี้เนี่ย อันนี้ใส่รองเท้านะ
150
หนูถอดรองเท้าได้ไหมลูก
เดี๋ยวลองเดี๋ยว
ได้ค่ะ
เราขอได้ไหมเดี๋ยวช่วยถือ
อยากรู้ว่ามันมี
อีกข้างไหมคะ
ไว้ไหมโอเค
อ่ะ
โอเค
อย่าหนูถอดได้ไหมลูก อีกข้างไหมคะ
เดี๋ยว ดูจังหวะ
ลองจับมือ
อันนี้
ถ้าสมมติเดินแล้วจับมือ
นี่ไงมันก็ถึง
มันไม่พอดีจริงๆให้ดูอย่างนี้เห็นป่ะ
เอาดี
อ๋อ
วันนี้ เห็นป่ะมันไม่พอดีดูพอดี คนอื่นมันไม่เอาคนอื่นมันไม่เอามันเหลือของมันเหลือ
ก็ black out ไปแล้วนี่ใช่ไหม คุณจะมาเก็บกินทุกคนที่เขาไม่เอาไม่ได้ ป้าบอกนี่แต่เข้าใจเลยนะเข้าใจเลยนะ
อ่ะ
เห็นไหมว่ามันเป็นปัญหา
เข้าใจเขาด้วยเข้าใจเขาด้วยค่ะก็เลยแบบว่า ก็ไม่เป็นไรปิดไฟแต่ข้างนอกก็ได้
โอเคแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องความสูงเรื่องตื่นขึ้นมาแล้วล้างหน้าแปรงฟันเลยอย่างเงี้ยคุณติดไหม
ก็นิดนึงพอค่ะเพราะว่าพอเวลาเราทำงานแล้วอะค่ะบางทีวันหยุดอะมันอยากแบบตื่นสายๆแล้วยังไม่อยากลุกอะยังอยากเอียงๆแต่ทำอย่างอื่นได้แต่ยังไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่สองข้อเลยความสูงไม่ได้แล้วก็หมักหมมเอาไว้โอเคไปครับเชิญ
คนที่สองข้อ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับไปครับขอบคุณครับ อ๋อ บีน่าล่ะหุ่นก็ใช่เลยนะคุณติดประเด็นไหนบีน่า
หนูไม่ชอบว่ะหนูอยากให้เขาปิดประตูห้องน้ำ
อ๋อ
ถ้าสาวๆที่เข้ามาคบกับคุณส่วนใหญ่เขาขอเรื่องข้อ3เนี่ยได้ไหม
คือคุณจะเข้าห้องน้ำก็ได้แต่อย่าถ่ายทอดสดได้ไหมล่ะก็ปิดประตูได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับบางทีคือถ้าผู้หญิงบอกว่าเราไม่อะไรเราคุยกับผู้หญิงเราก็เปิดให้เพื่อความสบายใจแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ปิดให้ได้ครับ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ใดๆ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะชูครีมคนนี้ ผู้ชายในอุดมคติของคุณเลยไหมอ่ะ
เอาหนูสารภาพเลย จริง ๆ แล้วอ่ะหนูจีบน้อง เพราะเรารู้จักกันแต่ว่าเคยคุยกัน มึงก็รู้
กูไม่รู้
มึง
มันจะไปรู้ได้ไงวันนั้นมันคือ
วันนั้นน่ะไปต่อก็ไม่รู้ เอ้าแล้วคราวนี้คือเคยคุยกันแล้วน้องก็แบบแบบเรามันไม่ใช่ไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็ไม่รู้ว่าน้องจะมาด้วย
โอเคอ่ะยังไงก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นเกียรติของ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ นะครับและมีโอกาสต้อนรับหนุ่มโสดคนนี้และที่สำคัญก็คือว่านี่เป็นการ black out ที่คุณไม่ต้องรู้สึกแย่เลยนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆในสายตาพิธีกรหญิงคุณก็คือ top three เดี๋ยวนะคือคุณควักโทรศัพท์
ขอถ่ายรูปกับน้องน้องก็ไปแล้ว
ถ่ายรูปเลยเหรอ เรากำลังทำรายการอยู่จะถ่ายรูปอย่างนี้เลยเหรอ
น้าออกไปหน่อยค่ะ น้าอยากได้รูปเต็มตัว ไม่เอานะไม่เอานะ เขาไม่เอาแล้วอ่ะ
เอาพอสมควรดีกว่าเอาพอสมควรดีกว่า เอาพอสมควร1 2 3
คุณอย่าเสียใจนะคุณอย่าเสียใจนะเพราะว่ามันมีคนที่อยากได้คุณแต่มันเอาไม่ได้จริงๆเอาไม่ได้จริงๆ
บอกอะไรกับสาวๆหน่อยสิครับ ที่เขาทำอย่างนี้กับคุณนะครับ
ไม่เป็นไรครับถึงอนาคตเดี๋ยวผมเปลี่ยนแปลงให้ได้
เอาละฮะหนุ่มโสดคนนี้ Black out
ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่ได้อยากรักแต่เจ็บ รักทำไม ต้องไปรักเธอ เธอรักไม่เป็นอย่างฝัน
ก็ไม่รู้สึกตกใจนะครับก็ เพราะบางคนก็อาจจะรับไม่ได้นิดนึงแต่แล้วถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้ครับน่าจะเป็นเรื่องส่วนสูงที่ผมต้องการด้วยครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการ อยู่ด้วยกันผมอาจจะขี้เมาเกินไปหน่อยมานั้นครับเรื่องล้างหน้าแปรงฟันก็จะตื่นจริงๆคือไม่ได้ fix ว่าต้องตื่นเช้าแต่คือตื่นกี่โมงได้แต่แค่ขอแค่ตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันครับก็ไม่ได้เสียใจครับผมแต่คือก็อยากให้รู้ว่าใครทัก DM มาทีหลัง
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมทช์พอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้า
อย่าลืมเข้าไปเต้นกันใน TikTok เยอะๆนะคะ กดปุ่มค้นหาพิมพ์ชื่อเพลง ฉันมีความโสด แล้วเต้นกันได้เลย อย่าลืมติด #ฉันมีความโสด Challenge กันด้วยนะ ตลอดช่วงเวลาความสำเร็จของหนุ่มโสดและสาวโสดที่เกิดขึ้นในรายการ คงจะหนีไม่พ้นการทำหน้าที่ของเหล่า love guru ที่คอยแวะเวียนกันมาทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อม แนะนำและให้ข้อคิดดีๆ อย่างมากมาย นอกจากนี้เหล่า love guru ก็ยังนำสิ่งดีๆ มามอบแก่คุณผู้ชมอีกด้วย เราไปชมกันเลยดีกว่า
นี่สิฮะ love guru เจ้าประจำของเรา
อือหือ
มาทีไรก็ได้แต่สงสัยความเนี้ยบความเป๊ะความปังนะ ปีนี้กี่ขวบแล้วพี่เอาจริง หัวเราะ
แซยิด
แซ่โอ้โห
อืม ดูแลตัวเองยังไงอะ
60
ฝากไปถึงสาวๆ ทั้ง 30 คนการดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะใบหน้าของคุณเนี่ยเป็น
ครับ
first impression ที่จะให้ผู้ชายเนี่ยต้องตาต้องใจ คุณต้องดูแลผิวหน้าให้ดีที่สุด ดิฉันเคยปล่อยปละตัวเองแล้ว จนคนทางบ้านต้องมาเตือนดิฉัน เรียกดิฉันว่าอีกระเทยแก่อย่างเงี้ย คุณจะเห็นได้เลยว่าใบหน้าดิฉันจะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าคนแก่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวเหี่ยว ผิวหย่อน ผิวย้วย ผิวยาน รอบดวงตาริ้วรอยเยอะมาก ตีนกาไม่ต้องยิ้มมันก็เกิดขึ้น หน้าผากก็มีมันเกิดขึ้นถ้าเรายิ่งไม่ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด รับรองได้เลยว่ามันมาเยือนคุณแน่ และวันนี้ขอบอกเลยว่าพี่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยยายปุ๋ย หรือคุณตาคนนี้ตาชลุตตุชราคนนี้ เป็นคนแรกที่ออกมาบอกว่าเซ
ตาชลุด
รั่มที่ชื่อไตรจีน่า
ฮะ
เป็นตัวที่คืนความชุ่มชื้นให้กับผิว คืนความเต่งตึงให้กับดิฉัน ใครจะเชื่อว่าดิฉัน 60 แล้วในวันนี้ ทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ ขออนุญาตเลยนะคะ ดิฉันเป็นคนเดียวที่ออกไปล้างหน้าโชว์ให้เห็นผิวหน้าสดๆของดิฉันที่เคยมีปัญหาวันนี้จะมีปัญหาไหมนี่อ่ะ
ถูขนาดนี้เลย
ล้างให้ดูเลยค่ะนะคะ ว่าใบหน้าที่ไม่มีอะไรปกปิดแล้ว มันเป็นไงวันนี้ทุกวันนี้แต่งหน้าบางมากนะ ไม่ต้องใช้ครีมรองพื้นเลยนะ ใช้แค่แป้งเท่านั้นเองดูนี่ค่ะกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ อีกนิดอีกนิด แล้วดูปัญหาที่เคยเกิดขึ้นริ้วรอยรอบดวงตาเป็นไงร่องน้ำหมากรากน้ำลึกเป็นไงรูขุมขนเป็นไงกระชับไหมนี่อ่ะแล้วดู เนื้อมันแน่นมากที่สำคัญเลยนะคะเซรั่มเตลจิน่าเนี่ยมันเข้มข้นมาก และก็ไม่แพ้ด้วยใช้ง่ายเพียงแค่หนึ่งไม้พายแบบนี้ รอบดวงตาทาได้แทน eye cream day cream night cream หรือคอครีมที่เคยเหี่ยวย่นแบบนี้ ใช้ครั้งแรกคุณจะรับรู้เลยว่ามันคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของคุณ ก่อนใช้ถ่ายภาพเซลฟี่เอาไว้ก่อน แล้วพอหมดไปสักระยะหนึ่งหรือหนึ่งกระปุกแบบนี้ คุณเอาภาพมาเปรียบเทียบ คุณจะเห็นถึงความแตกต่างมันจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยค่ะ เดือนนี้ไตรจีน่าครบ 15 ปี วันนี้เป็นวันเดียวที่ดิฉันจะมอบให้กด 1577 รับไปเลย 5 นาทีนี้ คุณรับเลย 2 กระปุกใหญ่ 3 กระปุกเล็กแบบนี้ ในราคาเต็มคือ 8,800 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท ซื้อ 1 แถม 4 วันนี้ใช้ได้ถึง 4 เดือน เช้า 15 บาท เย็น 15 บาท กดจองไว้ก่อนที่ 1577 หรือ add ไลน์ไตรจีน่า 5 นาทีนี้ซื้อ 1 แถม 4 คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท ไม่ใช่แค่ปุ๋ยคนเดียวนะคะ ที่ออกมาบอกว่าเซรั่มเตลาจีน่าใช้ดีจริงและเห็นผลจริง ไม่ว่าจะเป็นอาหมู พี่นีโน่ พี่ปานธนพร พี่เอชยา เจนนิเฟอร์คิม พี่ปุ้ยพี่มนต์วัน เขาใช้จริงเห็นผลจริง เซรั่มเตลาจีน่าอยู่กับฟ้าเมืองไทยมาแล้ว 15 ปี กดเลยค่ะ 1577 เหลือเวลาไม่ถึง 5 นาทีแล้วนะคะ เฉพาะรายการนี้เท่านั้น ฉะนั้นแล้วขอให้จองสิทธิ์ไว้ก่อน จองให้ได้ในวันนี้อย่าให้พลาดนะคะ เพราะว่าเซรั่มล้วนๆแบบนี้ เพียงแค่ 2,990 บาทที่ 1577 เท่านั้นค่ะ 5 นาทีนี้คุณรับเลย 2 กระปุกใหญ่ 3 กระปุกเล็กแบบนี้ ในราคาเต็มคือ 8,800 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท ซื้อ 1 แถม 4 วันนี้ใช้ได้ถึง 4 เดือน เช้า 15 บาท เย็น 15 บาท จัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้ เก็บเงินปลายทาง กดจองเลยค่ะ 1577 ค่ะ
ค่ะ
ของดีๆแบบนี้ก็อย่าพลาดนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่เลิฟกูรูท่านนี้นะครับก็มาพร้อมความสนุกสนานและก็ของดีๆแบบนี้ครับขอบคุณพี่ปุ๋ยนิทัศน์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นประเด็นในโซเชียลแน่นอน
แค่ไม่ปิดประตูแค่นั้นเอง
เสียใจฮะ
เสียดาย
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดการ Black Out เกิดขึ้นใน Take Me Out Thailand นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเมาส์มอยกันให้สนุกสนานในแฟนเพจของ Take Me Out Thailand เลยนะครับแต่ที่แน่ๆความสนุกแบบนี้บรรยากาศพิเศษแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับไม่ว่าจะมาเป็นสาวโสดหรือเป็นหนุ่มโสดที่ออกมาจากโพเดียมออกมาจากกระสวยนะครับสแกนมุมจอถ้าอยากมีแฟนครับบรรยากาศพิเศษอาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ MTI ค่ะที่เนรมิตหนุ่มหล่อและสาวสวยของเราในวันนี้
เรียกความสนุกของเรากลับมาดูย้อนหลังได้เสมอครับที่ youtube.com/tvthunderofficial และในอีก 7 วันข้างหน้าเรา2คน 30 สาวโสดและความสนุกที่เดียวในโลกแบบนี้กลับมาแน่นอนครับ Take Me Out Thailand
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมทช์พอดีแบบนี้ไม่คบกันมีโกรธเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเพราะเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
Take Me Out สัปดาห์หน้า พบกับเซลล์ขายรถขาวตี๋มาดนิ่ง โปรระชดบรรยงพงเลิศ
ยืนคนเดียวมันเดียวดายถ้าได้เธอยืนข้างกายก็คงดี
ชอบผู้ชายสะอาด แล้วก็ชอบผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวด้วย
มือเขานุ่มมากค่ะ
มือเขานุ่มค่ะ
หอมด้วย อุ้ยเหตุผลเดียวกันเลยค่ะ เขาหอมมากหอม
ที่มาพร้อมกับนิสัยที่สาวๆต้องชอบ
บอกเลยโปเป็นสายเปย์กินข้าวอะไรก็จ่ายให้หมด อย่างคนเก่านะครับ ผมก็ให้ credit card ไว้เลยวงเงิน 300,000 ซื้อเสื้อผ้าให้ เคยให้ความรัก เคยให้ Cartier โปให้ได้ทุกอย่าง ขอให้ดูแลโป
เขาก็จะเป็นสเปคของสาวๆที่ชอบสไตล์บ้านๆ
ยังไงฮะ
บ้านรวย
ว่าหนู support เขาได้แน่นอน จะให้หนูไปซับเหงื่อซับอะไรหนูก็ทำได้
เพราะว่า
เพราะเขารวยค่ะ
ชันยักษ์
เขารวยค่ะ
ไม่แต่ว่าเขารวยมันไม่ใช่เหตุผลที่สูงที่สุด แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขารวยอ่ะคือ mindset ของเขาแล้วความรวยเนี่ยมันหายไปได้ แต่สิ่งที่เขามีอยู่อ่ะมันครองความรวยแล้วก็จะพาหนูรวยไปด้วยได้